เนี่ยแล้วตัวนี้ไม่ต้องกลับบ้านเลยนะทุกคน เดี๋ยวโซโล่ให้ดูนะ ดูนะ นี่ครับรัวๆครับดู skill นะ ตึ้ง ตึ้ง ตึ้งครับ นี่ครับ skill ไม่มี delay ครับ โคตรโกง นี่ตัวแท้งนะเนี่ย นี่ตัวแท้งนะ เดี๋ยวทุกคนไปดูความเถื่อนของตัวใหม่ฮะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้อย่าเพิ่งพลาดเลยนะ ผมพบ combo ความเถื่อนออกมาแล้วนะทุกคน skill ไม่มี delay ครับ skill แรงๆรัวๆไม่มี delay เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมจะล้วงตัวอ่อนๆให้ทุกคนได้ดูนะว่าการ1-1กับ Greedent อ่ะเป็นอะไรที่ไม่ควรนะฮะ เป็นอะไรที่ไม่ควรเลยไม่ว่าจะตัวใดๆก็ตาม ยกเว้น Greedent ด้วยกันเอง หรือว่าตัวที่เป็นแท้งที่มันถึกๆหน่อยนะครับ แต่ต้องบอกว่าหลายๆตัวตายแน่นอนครับ เจอ Greedent ถ้าเปิด ulti ไปทีนะ หน้าหายหมดอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ทุกคนดูนะว่าแบบว่าสายคิวดูว่ามันจะคิวได้เยอะจัดไหม ต้องบอกว่าตัวนี้เฟี้ยวครับสำหรับใครที่อยากได้น้องนะฮะกำลังลังเลในการตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อดีไหมหรือว่าจะอะไรดูคลิปนี้นะฮะดูตอนนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ใส่ของอะไรใส่ Focus Shield เอ้ย Focus Band ครับ Focus Shield มา Focus Band Buddy Barrier ครับ แล้วก็ Scroll Shield ครับ 3 ชิ้นนะฮะ ถึกๆเลยครับทุกคน เดี๋ยวเรารอลาดครับ อ้าวเขาไม่ตีครับ เขาไม่ตีก็เสร็จเราดิครับอย่างนี้ อย่างนี้เราก็ชูสบายเลยครับ อะไรครับเนี่ย เราเจอทีมอะไรครับเนี่ย เจอบอทเหรอ ก็ไม่น่าใช่บอทนะทุกคน ทำไมเขาเข้าไปลึกขนาดนั้นอ่ะ ดูดิครับ แล้วอะไรครับเนี่ย เขาวิ่งกันไปตรงนั้นอะไรกันครับนั่นอ่ะ งั้นผมก็ สายป่าเลยแล้วกันครับ ทีมเราน้องเทพต้าก็ ไปคิวเรียบร้อย <laughs> ฮาเลยครับเกมนี้ นี่ครับทุกคน skill นี้มันจะโยนแล้วมันจะวิ่งเร็วนะทุกคน อ่ะผมไปคิวเซราล่าให้มันจบๆก่อนแล้วกันนะ คือต้องบอกว่าเราเจอทีมอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอ้า แต่เราแตกครับทุกคน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
ไปตีจะตีก็ตีกันไป ผมชูดก่อนแล้วกัน ดูดิครับ เราเจอเกมอะไรไม่รู้ครับทุกคน มาแล้วครับ skill โหดเรามาแล้ว เดี๋ยวทุกคนดูนะ เดี๋ยวดูความรัวเดี๋ยวผมขอชูดก่อน เซราล่านี่มีหน้าหายอ่ะ นี่ครับทุกคนดู skill ความแรงของมันครับ ทุกคนดูครับ ดูครับ3ทีเซราล่าแตกครับ โหดไม่โหดอ่ะทุกคนคิดเอา นี่ครับแล้วก็ถ้าโยนเบอร์รี่เก็บเบอร์รี่ไปเยอะๆใช่ป่ะ skill delay มันจะหายไปเลยเว้ยทุกคนดูดิ กด skill ได้2ที skill แรงๆเมื่อกี้ ถ้าแบบเรานับ stack skill แม่นๆนะเดี๋ยวทุกคนดูเดี๋ยวลองเปิด ulti ก่อน เนี่ย ตึ้ง ตึ้งครับโอ้โหเกือบ ไม่โดนครับ เนี่ย เก็บ stack ครับเก็บ stack เสร็จปุ๊บเดี๋ยวดูนะ2ทีรัวๆ นี่ครับแตกหายครับรัวๆครับ ตัวแทงก็ตัวแทงเหอะ นี่ครับ skill แรงๆดูนะดูตีโรตอมครับทุกคน แล้ว delay 3วิครับ skill นี้ นี่ครับแล้วโยนเบอร์รี่ไปรัวๆครับ นี่ครับโซโล่ยังไหวครับ นี่ครับโซโล่ยังไหวครับเดี๋ยวดู ulti นะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเปิดข้างล่างให้ดู เนี่ยแล้วตัวนี้ไม่ต้องกลับบ้านเลยนะทุกคน อ่ะเนี่ยเดี๋ยวโซโล่ให้ดูนะดูนะ นี่ครับรัวๆครับดู skill นะตึ้งตึ้งตึ้งครับนี่ครับ เพราะว่าทุกคนจะเห็น stack เบอร์รี่ป่ะ stack เบอร์รี่มันจะเต็มอยู่ตลอดเวลานะพอเต็มปุ๊บทำให้ skill ไม่มี delay ครับโคตรโกง โกงเกินครับอันนี้ นี่ครับปิกาจู2ทีหายแน่นอนครับเรียบร้อยครับแตกครับแตกครับ เก็บ stack ไว้อย่างนี้ฮะแล้วเก็บไว้ skill 2ทีครับดูล้วงครับตึ้งตึ้งครับโอ้โหไม่โดนครับ นี่ครับ ตึ้งตึ้งครับเก็บเบอร์รี่เขาก่อนครับ นี่ดูครับโอ้โห แทบแตกครับโอ้โหไม่ทันนับโดน ulti ซินเดอเรสแทบแตกครับเมื่อกี้ ulti เรามาแล้วเดี๋ยวดูครับทุกคน เดี๋ยวเล่นให้หายหมดครับ ไปเต่าก่อนครับไปเต่าก่อน ถ้าใครที่ได้ดูเกมเมื่อกี้จะเห็นว่า ผมสามารถ คือ skill รัวๆใส่เต่าแป๊บเดียวเต่าตายอ่ะ นี่เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวผมใส่เดี่ยวให้ดู เนี่ยเดี๋ยวดูนะ ตึ้ง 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 ตึ้งครับ ดูครับ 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 ตึ้ง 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 อู้นิดเดียว นิดเดียว ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ นี่ก็มาดิครับ นิดเดียว ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ นี่ก็มาดิครับ แล้วคือ skill มันรัวแบบนั้นเลยอ่ะทุกคนรัวแบบเฟี้ยวจัดอ่ะแล้ว skill ยิ่งกินเบอร์รี่ delay มันจะยิ่งเร็วนะครับ เนี่ยตึงตึงดูวิธีการฟาร์มครับฟาร์มอย่างไวครับ เนี่ยดูนะอ้าวไอ้เชี่ย <laughs> ไปอยู่ข้างนอกหมด นี่ครับ โยน 1 2 2ทีก็แทบตายแล้วอ่ะ
The final stretch!
โอเค ได้ 80% แล้วนะ ฮะ
Don't give up!
สวยครับ สวยเอาให้ตายก่อน เอาให้แตกก่อนตัวเนี้ยเดี๋ยวดูอันติอ่ะกดผิดโอ้โหฝั่งนู้นเขาไปดังสวนเรา แล้วฝั่งเราไปทำอะไรกันอยู่ครับ ดู นี่ครับ กาแชมป์ก็กาแชมป์เหอะ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
You can do it!
แตกดิครับ แตกดิครับ ปิกาจู ปิกาจูยังไง
What a goal! What a goal!
ไม่ทันแล้วครับ
What a goal!
นี่ดูครับ ปิกาจูโดนครับ ดูครับ แตกครับ แตกครับ อย่างนี้ แตกไม่ไหวแล้วครับ แตกไม่ไหวแล้ว กาแชมป์ยังไงครับ มาดิครับ ก็ล่อดิครับ ล่อตีนดิครับล่อลุมมาดิครับ สวยครับ โอ้โห skill 2ทีไม่โดนครับ ก็มาดิครับ ผมก็ล่อตีนคุณอยู่แถวนี้แหละครับ ผมก็วิ่งหนีอยู่แถวนี้แหละครับ รอให้เพื่อนครับ ก็มาดิครับ <laughs> มาดิครับ คิวไม่ได้ครับ เอ้าหรือจะสดครับ หรือจะสด หรือจะสด
Five, four,
จะสดหรือจะสดดีครับ ดูครับ ดูครับ ดู skill ครับ สดในบ้านก็แตกเหมือนกันครับ สดในบ้านก็แตกเหมือนกันครับ
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
อย่างถึกครับ อย่างโหด โดนทีมีล่วง attack ในร่างแข็งจริง เถื่อนจริงครับทุกคน เถื่อนจริงฮะ ใครว่าคาเมกเถื่อนแล้วนะครับ Greedent เถื่อนกว่าครับตอนนี้ Greedent เถื่อนจริงครับ